เรื่องอะไรนั้นจะมีเรื่องอะไรนะเรื่องหนี้ธกสอีกบ่บัดนี้
เออเขาสิเอายัดเรื่องนี้นะมั้งรู้สึกว่า
อ๋อจะมีการเรื่องจะยัดเรื่องหนี้ธกสเข้าไปอีกนี่
ในเรื่องของแรงจูงใจอ่ะ
เรื่องฎีกา
หมายถึงแรงจูงใจนะเขาจะเอาเข้าไป
ใน โอ้ในฎีกา
ใน ทันดีการอ่ะเห็นพี่เก่าพูดนะเห็นชลวันพูดนะแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะเข้าไม่เข้าแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นแรงจูงใจยังไงวะ
จังหวะมันก็ต้องเขาต้องคิดเลยล่ะมันสิเขาสิเฮ็ดให้ได้ล่ะ
อืม หมายถึงว่า
<coughs>
การกู้ยืมครั้งนี้ อีหยวกเป็นคนเซ็นค้ำให้อย่างนี้เหรอและต้องเป็นคนเคลียร์หนี้ให้เป็นคนเคลียร์คุยกับหัวหน้าให้ทุกปีทุกปีอย่างนี้เหรอ
อ๋อหรือว่าเขามาทวงกับมันแบบนี้บ่หรือยังไงหรือไปยืมเงินกับมันบ่
อะไรวะหรือยังไงวะ เอาต่างคนก็ต่างค้ำกัน
อ๋อ
เนาะ ปัจจุบันทั่ว
โอ้อะไรพี่นิด ไปนอนฝันเอาเลขเพิ่นว่าโอ้ยฝันยามใดก็ฝันดอกพี่นิดเอ้ยเจ้าหน่อยบ่คอนแจ้งบ่น่ะเลขมันสิออกคอนแจ้งบ่พี่เอ้ยจะไปฟ้าวนอนตอนนี้มันบ่มาน
<laughs> พี่นิดได้ตัวใด
<coughs> คอนแจ้งบุญน่ะ คอนแจ้งอูผีเพิ่นจะไปนอนน่ะเพิ่นจะมาแวะมาบอกเฮาเพิ่นจะไปเพิ่นก็ยังไปหาเลขอยู่ยามนี่น่ะพุ่นล่ะคอนแจ้งเพิ่นมาบอกเฮา
ได้ ได้ โอ้ได้ตัวใดก็บ่มีเงินซื้อดอกงวดนี้
เออ เอออะไรเป็นหนี้ดีกว่าเป็นหนี้ช่างตั้มหมอก็แม่นเนาะมันเป็นหนี้มันเจ็บ นะเป็นหนี้บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดเด้อครับเป็นหนี้มันเจ็บ <laughs> มันได้ผ่าตัด
เขาสิเขียนจังใดให้มันเป็น
ฮะ <coughs>
แรงจูงใจว่าเรื่องนี้นี่วะ
เดี๋ยวก็สิคิดไปจะได้วะ เรื่องหนี้ธกสนี่บ่
สิว่า มันทวงให้คือว่ามันค้ำให้แล้วทีเนี้ยบ่ยอมบ่มีเงินจ่ายก็เลย
บ่มีเงินจ่ายบ่
อัน ก็เลยว่า
แต่ แล้วมันบอกให้พ่อพระเอก
ไปใส่หนี้
ไปใช้หนี้แล้วเขาแค้นเขาเครียดใส่มันบ่
เออบอกคือจังใดวะ
โอ้หรือแบบนี้บ่คือจังได๋ก็คิดบ่ออกคือกันเด้ข่อยปึก <coughs> ข่อยกะทา10ล้านเด้อบ่
<laughs>
<coughs> เพิ่นสิมาบอกเฮาเพิ่นก็ผีกำลังจะไปหาเลขอยู่พี่เอ้ยนะ พุ่นล่ะก่อนแจ้งเพิ่นสิมาบอกโตแดงกึกซึกเลย <laughs> เพิ่นกำลังไปหาอยู่เพิ่นบ่ฝันดอกยามนี่พูนก่อนแจ้งตี4ตี5พูนฝันเอาโลด เออนะ มันเป็นแบบนั้นได้ โอ้จะมีเรื่องหนี้ธกสบาทนี่บ่ นี่นะครับมันแต่ว่าเขาก็คิดไว้แล้วแหละนะ เขาคิดไว้ว่าจะเอายังไงจะทำอะไรให้ศาลเชื่อ นะครับพี่น้อง FC ขณะนี้เรื่องนี้เขายังเอาเข้าไปได้เลย
ก็อยากฝากถึง
<coughs>
ทนายเนาะให้เขียนทุกรายละเอียดให้แก้
ใช่
ทุกปมทุกอะไรที่มันมีในชั้
ใช่ ครับผมต้องแก้หมดเลยอันนี้ไม่ได้แก้เลย
นต้นแล้ว ต้องแก้ โมแมนได้เอาแค่ประเด็นนั่นประเด็นนี้
อั้นหมดใช่ไหมพี่นิด
แก้ไว้รูด
แก้ไว้เลยแก้ไว้เลย นะครับ แก้ไว้เลยอันนี้คือการพลาดใหญ่หลวงเลย นะ บอกว่าอะไรครับ ถ้าไปเปลี่ยนม้ากลางศึกจะเปลี่ยนเลย บอกว้าว โอ้ยครับ พี่น้อง ม้าสิพาตายแล้ว
ม้าขาหักเลยเนาะ
ม้าขาหักจะสิบ่เปลี่ยนติ ม้าบ่ไปเล่น มันสิพาผู้เจ้าไปตายนี่แหล้วนะครับ พี่น้อง FC บ่เปลี่ยนก็ตายแล้ว ลองเบิ่งซะแหมครับ นะ นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็เรียบร้อยแหละครับ พี่น้อง FC ม้าขาหักเนาะ
ข้อยแฮ่งไปได้ยิน
มันแล่นบ่เร็วเด้บัดนี้เนาะ
ข้อยแฮ่งไปได้ยินอีหยังมา
<coughs> ฮะ
เปลี่ยนโลด
อันใดก็
ข้อยแท้ไปได้ยินอีหยังมา ข้อยแฮ่งว่าฟ้าวเปลี่ยนโลด
เอาไปแฮ่งได้ไปยินไปหยังมาโลด โอ้ ฮอดเสานำ อันมาฟังก็ได้จ้างมาได้ครับ พี่น้อง FC จะว่าเล่นๆ บ่ แม่นผู้ละ 50,000 พุ้นติ มาฟังซื่อๆ ได้นั่นน่ะ
เขาเรียกค่าป่วยการ
ค่าป่วยการนี่ได้นั่น บ่แม่นเล่นๆ เด้อค่ะเด้อ แม่นเขาซอยดีดอกได้ เออ ค่าป่วยการเขาก็ต่างหากได้ เป็นอยู่บ่
วิชาชีพเขาก็ต่างหาก
เขาอยู่นำอยู่บ่บัดนี้ครับ เขาอยู่นำฮอดมื้อสองมื้ออยู่บ่ บ่แล้ว แล้วแต่โลดแล้วค่ะ บ่ได้โอนนำเด้อ <coughs> มันเป็นจั่งซั้นได้นะครับ สิติดคุกบ่ได้ติดคุกก็บ่ได้โอนนำจักเม็ดแล้วครับพี่น้อง FC เออ เขาก็ว่าเขาเฮ็ดดีที่สุด ก็แม่นความเขาหั่นละ เขาเฮ็ดดีที่สุดแหละนะ เออ จักดีส่ำใดแหละครับนะ
เอ้า
แล้วก็รอลุ้น รอลุ้นนะครับ พี่น้อง FC นะ น่า เหมือนอย่างพี่นิดพูดนะ พี่นิดก็บอกว่าถ้าเป็นข้อย ข้อยเปลี่ยนแต่เทื่อแรกเลย แม่นข้อยก็คือกันนะ ข้อยบ่นั่นเลย ข้อยสิไปหาด้วยตัวเองเลย แล้วข้อยสิบ่ไหว้วานไผทั้งนั้นเลย เราจะไปพูดไปคุย เราจะใส่ใจนะครับ พี่น้อง FC ในความคิดของข้อย
ถ้าคนเขา
ใช่
ถ้าคนเขาอันมีอันเขาเรียกว่ามีพาวเวอร์พอ เขาก็ต้องอยากให้เจ้าตัวไปเอง ไม่ใช่ส่งคนไปใช่ไหมล่ะ แต่ละอันแต่ละเรื่อง
ใช่ เราไปส่งคนไปเหมือนไม่ให้เกียรติเขาไงนะครับ พี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ เหมือนคุณไม่สนใจ คุณไม่ใส่ใจแบบนี้ไง เข้าใจไหม ในมุมมองของผม ในแง่คิดของผม
ค่ะ พี่หมอภูเก็ตค่ะ
ใช่ พ่อนบก็นบครับ พ่อกราบก็กราบ ขอตัวนอนก่อนนะครับ พรุ่งนี้ มาฟังใหม่พรุ่งนี้ค่ะ ครับผม
ไปนอน
ป้า ไป ป้าโพลีบอก นอนนอน เอาไปนอนนอนนอนนะครับ พี่น้อง FC
ได้แล้วบ่ 500 อัน เออ ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ ทนายหลงทางไปกับปลาส้มบอก <laughs> เออ ก็สิหลงทางแล้ว เออ นะครับ พี่น้อง FC ก็น่าจะหลงทางนั่นแหละนะ แต่จะไปยังไงเราก็ไม่ได้อันนั้นหรอก จะไปยังไงมันไม่ได้เกี่ยวกับเราหรอกนะ มันไม่ใช่ประเด็นของเราไง สิ่งที่เราจะต้องแก้คืออะไรครับ หนึ่งคือเส้นผมหรืออะไรที่จะแก้ให้มันออกจากตัว แต่ก็ไทม์ไลน์อะ ไทม์ไลน์ไง จะเดินหรือไม่เดินมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ นะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเดินหรือไม่เดินนะครับ พี่น้อง FC ใช่ไหม
แค่ไทม์ไลน์ตัวเองนี่ ตรงที่มันเป็นเรื่องที่มัดว่าตัวเองพรากไปเนี่ย
ใช่ ใช่ เรื่องไทม์ลงไทม์ไลน์นี่ไง เราต้องแก้ตรงนี้นะครับ
เวลาที่ตุ๊กตาหายกับเวลาที่ตัวเองอยู่ตรงนี้ตรงนี้ แก้ตรงนี้ได้ก็มันก็นี่นะ
นั่นไง แต่ว่ามันชนะแล้วมันก็ไม่ได้มีความสุขหรอกผมว่านะ มันยิ่งอยากชนะ ยิ่งอยากเอา อยากเอาให้ถึงที่สุดนั่นแหละครับ พี่น้อง FC
ประเด็นตอนนี้ก็คือมันอยู่ที่ในเรื่องของไทม์ไลน์จะมากกว่า
ใช่
มันเป็นต้นเหตุในเรื่องของการพรากเลย
ใช่ เรื่องเวลามันหาไม่เจอไงใช่ไหม เราแก้ไม่ได้ <coughs> เราแก้ไม่ได้ <coughs> แล้วก็ยังมีทั้งสองท่านเนาะออกมาเห็นแย้ง เราก็ยังอันนั้นไม่ได้เลยเนาะ
ขนาดเขาไม่เห็นแย้งก็ยังใช้ประโยชน์ตรงนี้
ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย
กลับกลายเป็นโทษหนักกว่าเดิม โอ้
กลับกลายเป็นโทษหนักเหมือนเดิม อันนี้ก็ถือว่าแย่นะครับ พี่น้อง FC ถือว่าแย่นะสำหรับผมนะ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เขามาเห็นแย้งแบบนี้ผม โอ้ ผมดีใจได้ตอนนั้นนะ แต่กลับแย่ลงกว่าเดิมทีนี้ โอ้ย ตายเลย งงตึ๊บเลยนะครับนะ